ช้อนเงินไก่ย่าง <laughs> แซ่บอีหลีเด้อ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แสงเดือนพาทัวร์นะคะ พาเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาแวะทานร้าน ส้มตำริมทางนะคะ ส้มตำไก่ย่างเจ้านี้อร่อยมาก มารอบไหนคือต้องแวะทานทุกรอบเลยนะคะ และเนี่ยค่ะ แสงเดือนสั่งมานะ เนี่ยค่ะ หอมมากเลย หอมมีเครื่องสมุนไพรแล้วก็เขาก็จะย่างแบบ คือมีสูตรในการย่างเนาะของแต่ละร้านเนี่ยค่ะ หอมหอม ได้ยินข่าวว่ามีสาขา2เหรอคะ อยู่ที่ไหนคะ สาขา2
อยู่เส้นลำไปมาศเลยมีอาหารทุกอย่างเลยค่ะ
โอเค มีโอกาสเดี๋ยวจะไปแวะอุดหนุนนะคะ
เชิญค่ะ
แต่ที่นี่นี่มาแวะตลอดทุกครั้งที่เดินทางมาเส้นนี้นะคะ
อีสานทุกอย่าง
ค่ะ
ข้าวเหนียว3 ถุง
นี่ค่ะ เริ่มมาแล้วลูกค้าเยอะแยะเลยนะ เพื่อนๆท่านใดแวะผ่านมาแถวนี้นะคะ แวะมาอุดหนุนนะคะ แซ่บอีหลีขอบอก
อืมแซ่บ แซ่บสะใจมาก
ข้าวเหนียวเหนียวซับ <laughs> ได้ยินแต่สีเขียวเหนียวซับเนาะ ข้าวเหนียวเหนียวซับ แซ่บอีหลีค่ะ ร้านอาหารช้อนเงิน ไก่ย่าง
อร่อยมาก แซ่บจริงๆ ส้มตำเนี้ยมีเผ็ด
หอมมาก
มีเปรี้ยว แต่ว่าเผ็ดนำเลยอะ ดูดิ ดูไก่
ร้านตั้งอยู่หน้าวัด วัดอะไรคะ วัดขุนร่อนนะคะ ว้าวเดี๋ยวแสงเดือนจะทานเผื่อแล้วนะคุณผู้ชม หิวแล้วจ้า มีของหวานด้วยจ้ะ มีของหวาน เนี่ยแผนกตำนะคะ
มีแหนมย่างนะคะ แหนมย่างก็มี
แหนม
เนี่ยค่ะ แหนมย่าง เนี่ยแหนมแสงเดือนชอบตรงที่เขาเน้นเป็นหนังหมูอะค่ะเนี่ยค่ะ ดูดิ <laughs> น่าทานไหมจ๊ะ อืม <laughs> เสียงข้างๆมีเสียง น้ำมูกน้ำตาไหลอะเข้าเล็กเข้ากล้องสนั่นหวั่นไหวเลยเนาะ <laughs> มึงบอกถึงความแซ่บมากเลยนะ โต๊ะข้างๆ <laughs> นี่อร่อยดี คือมันย่างสุกแล้ว แหนมหนังหมูย่างสุก ส้มตำพริกสดเผ็ดมาก เป็นส้มตำลาว
ร้านนี้ ไม่ธรรมดานะคะร้านนี้ลูกค้าเยอะมากเลยนะนี่ขนาดสถานการณ์โควิดนะคะ
เคจะทานเผื่อนะคะ ร้านช้อนเงินไก่ย่าง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรั
น้ำมะนาวกระเด็นโดนตากล้องแล้วค่ะ
มย์ <laughs>